วันนี้จะโดนแพทดูแล้วค่ะ ถึงแม้จะเป็นวัยต่อต้านหนูก็ยังต่อต้านไม่สำเร็จ
ไม่คือเอมมี่ไม่นั่งดีๆ เอมมี่บอกจะให้แต่งหน้าให้แล้วก็แบบหลับตาลืมตาหลับตาลืมตาอยู่แบบนั้นแล้วคือแบบใคร
เธอบอกว่าเธอจะแต่งหน้าให้ฉันว่าฉันแต่งหน้าเสร็จแล้วฉันให้เธอกรีดตาแล้วเธอก็จะแต่งหน้าให้ฉันไง
แล้วใคร เราคือ
สาธุ
แพทดุมากทุกคน
เออวันเนี้ยแพทดุมาก
กิน
แพทดุทุกคนวันเนี้ย
ไม่ให้กินเป็นวัยต่อต้าน
โอ้ยได้สองชิ้นนะ
เป็นวัยต่อต้านไม่ให้กินแล้ว
แพทดูอะไรก่อนเอาจริงแฮปปี้มีนแม้วันนั้น
ให้มองบนให้มองบน มองบน
มองบนใส่แพท
หลับตา มองบนหลับตา
หรือจะไม่แต่ง
แต่ง
มองตาหลับบน มองตาหลับบน
เอมมี่ โอ้ย
ไม่คือคือเนี่ยเห็นไหมแพทดุกาอู้
ชีวิต
ดูกะอุ้งคืออะไร
ไม่คือมันน่าโมโหไหมอย่าทำโค้งหกอะขอร้องเถอะ
แพทดุกลางไลฟ์
โคลาหก
โอ้ยโอ้ย ไอ้พวกนี้
แพทดุว่า